ว้าวว้าวว้าวนี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โกดังผู้ใหญ่สมัยเจ๊งานอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ และนี่หอมตัวนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นพระเอกของโกดังเราก็ว่าได้ ตัวนี้คือพันตนันนะคะ ที่หลาย ๆ คนเถ้าแก่หลาย ๆ คนก็พอจะรู้จักกันบ้าง ซึ่งวันนี้ก็เริ่มตัดเป็นวันแรกแล้วนะคะ นี่กำลังคลุกปูนค่ะเอามาดูค่ะมาดูค่ะ มาดูความจัมโบ้ของมันนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ความจัมโบ้ของมันเลยเป็นไงคะเป็นไงคะหัวกลมโดดแก่งมากเลยนะคะ ไซส์เสมอมากเลย นี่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 ลองดูลูกนี้สิคะนี่สองหัวแทบจะ
เอาเลยกับลุงวินอ่ะ
เต็มมือเลย นี่อันนี้เบอร์นี่ไซส์จะเป็นกลางไปใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาเลย
นี่หนึ่งหัวอ่ะจะเต็มมือเลย โอเคปะตัวนี้เข้าโกดังประมาณ60,000กว่าโลนะคะ หอมตัวนี้มีเถ้าแก่สั่งมาแล้วบ้างแล้วก็ยังมีอยู่นะคะ ต้องบอกว่ายังมีอยู่ตอนนี้กำลังจับจองกันเข้ามา ถ้าใครอยากได้สายพันธุ์ตนานี้นะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่ 065-5379559 นะคะขอบคุณค่ะ